ครับ เตาถ่านลุงเสียนนะครับเนี่ย เริ่ม กลบหลุมแล้วครับเริ่มกลบถ่านแล้วครับ นี่มีการรดน้ำด้วยนะครับ รดน้ำ แล้วก็ใช้อันนี้ใช้อะไรใบ ใบปาล์มใบ ใบปาล์มครับเนี่ย ใบปาล์มปิดด้านข้างครับเนี่ย นี่ครับ เริ่มกลบแล้วครับ นี่ครับพนักงานกลบเรานะครับ ใช้ฟางฟางข้างบนครับ ใช้ฟางปิดนะครับแล้วก็ ใบปาล์มนะครับรดดินรดน้ำให้เปียกนะครับ นี่ครับหน้าเตาครับ หน้าเตา เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเริ่มกลบแล้วครับรดน้ำดินให้เปียกแล้วก็ นะครับสำหรับผู้สนใจเผาถ่านนะครับดิน ดินร่วนนะครับเนี่ยแก้วิธีปัญหายังไงครับดิน ปิดไม่ได้อันนี้ก็ใช้ ใช้ฟางใช้กิ่งปาล์มนะครับเนี่ย
เปิดทางเลย
อืมเผา สองสามรอบแล้วครับเตานี้
เออ
เนี่ยครับ นี่วิธีการนะครับ นี่ครับเรียงไม้เตายาวแล้วครับเนี่ย ยาว เตานี้ก็ยาว หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสิบเมตรมั้งครับเนี่ยเตานี้ครับ เตานี้ยาวประมาณสิบกว่าเมตรนั่น นี่ ครับ นะครับ การ การกลบดินนะครับ นี่ครับ รดน้ำนะครับ รดน้ำให้เปียกนะครับแล้วก็ใช้อันนี้ใช้กิ่งปาล์มกับฟางครับ นี่ครับ วิธีการครับ วิธีการกลบเตาถ่านครับนี่ครับ นี่ใช้กิ่งปาล์มครับกับฟางฟาง อยู่ด้านบนนะครับ สำหรับดินด้านข้างนะครับที่มัน มันร่วนก็รดน้ำให้เปียกครับนี่รดน้ำ รดน้ำให้เปียกครับ แล้วก็กลบลงไปครับเนี่ย ครับก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีการกลบเตานะครับวิธีการกลบเตาถ่านนะครับ นี่ครับ หลังจากตั้งเรียงไม้แล้วครับ ก็รดน้ำนะครับสายยางครับ สายยางน้ำครับรด ดินเปียก ก็กลบไปครับ เรียงไม้ อย่างงามครับอย่างแน่นครับ นี่ก็ไม้เล็กไม้เล็กก็ตัดนะครับ เตายาวครับประมาณสิบเมตรครับเตานี้